เดี๋ยวยืนตรงนั้นนะครับ
พอแล้ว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 พอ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 ถอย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 อีกถอยอีก
นี่ครับเอียงมาฝั่งนี้ครับเอียงเข้าหากล้องครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตยังยังไม่ได้สัมภาษณ์
ฝั่งนี้ติดใช่ไหม ให้ฝั่งนี้ติดอะต้อง
ขอขอฝากหน่อยนะครับ อันนี้ตัวน้อยครับตัวน้อย
เพราะว่าฝั่งนี้ติด
ปิดไปฝั่งนี้ให้พี่เขาหน่อย
พี่พี่ขอติดไมค์หน่อย
อ่ะได้ได้
เอียงเอียงนิดนึงนะคะขอขาขยับขึ้น
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะไต่สวนวันแรกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้สวนมูลฟ้องนะคะจริงๆพี่ๆน่าจะพอจะจำกันได้นะคะจากเมื่อปีที่แล้วริต้าได้ไปแจ้งความที่ปอทนะคะ แล้วก็มาวันนี้เนี่ยริต้าก็มาเบิกความนะคะวันนี้ก็เป็นคดีอาญาค่ะกับคนที่นำคลิปไปตัดต่อเผยแพร่แล้วจงใจ บอกว่าเป็นริต้านะคะซึ่งริต้ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคนในคลิปนั้นไม่ใช่ริต้านะคะแต่เขาตั้งใจเอารูปริต้าจาก อินสตาแกรม เนี่ย แล้วก็ไปใส่กับคลิปที่เป็นอนาจารนะคะเป็นคลิปโป๊ฝรั่งคนหนึ่งแล้วเอาช่วงตอนที่เขาผมปิดนะคะแล้วก็มืดๆให้คน มีความชักจูงให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นริต้าแล้วทำให้ริต้าเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีในตัวริต้า แล้วก็แน่นอนริต้าทำงานในวงการนี้มา ยี่สิบหก ปีนะคะริต้าก็ ทำแต่สิ่งดีๆนะคะทำงานสุดทำงานที่สุจริตและตั้งใจรักในอาชีพของริต้ามากๆแล้วก็เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มันเป็นความตั้งใจที่จะทำให้ริต้าเสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆค่ะ
สำหรับวันนี้เองเป็นคู่กรณีคนเดียวใช่ไหมพี่ต้าที่เข้าที่เราวันนี้เรา
ค่ะวันนี้ก็เป็นริต้าคนเดียวค่ะ
เราเจอตัวคู่กรณีแล้วหรือยังอะคะ
เราวันนี้คู่กรณีไม่ได้มาค่ะ
แต่รู้ตัวแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร
รู้คุณทนาย
ค่ะรู้
คู่กรณีคือเขาเป็นคนอัปโหลดเป็นคนตัดต่อเป็นคนคนเดียวกันถูกไหมคะ
เออเราเราไม่ได้ยืนยันนะคะเพราะเราเอาจริงๆเราไม่ได้เห็นอยู่แล้วตอนว่าเขาเป็นคนตัดต่อคนอัปโหลดคนอะไรยังไงเราก็จะพูดในเฉพาะส่วนที่มันยืนยันได้ว่าเขาเป็นคนเผยแพร่อย่างนี้ดีกว่านะคะซึ่งซึ่งในข้อความที่ที่เผยแพร่เนี้ยก็คือมันเป็นมันเป็น ในคลิปอะค่ะมันจะเป็นคนมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็เอารูปคุณริต้าขึ้นก่อนเสมือนหนึ่งว่าคนในคลิปอะคือคุณคุณริต้า
และใช้ชื่อของริต้า
นะคะ ใช่ใช้ใช้ชื่อจริงแล้วก็รูปหน้าของเขาเนี่ยหลายๆรูปแล้วก็เผยแพร่ไปให้กับบุคคลเป็นจำนวนมากค่ะ
แนวทางในการดำเนินคดีเป็นอย่างไร
ก็ในวันไอตอนนี้เราฟ้องนะคะเป็นเรื่องของพรบคอมนะคะนำเข้าสื่อลามกอนาจารแล้วก็เผยแพร่ด้วยแล้วก็ตามประมวลกฎหมายอาญาก็เป็นเรื่องของการเผยแพร่สิ่งลามกแล้วในในในการกระทำเนี่ยมันก็ต้องถือว่ามันมีความผิดของการหมิ่นประมาทร่วมเข้าไปด้วยเพราะว่าพอมันไม่ใช่คุณริต้าแล้วไปบอกว่าใช่ก็เป็นการใส่ความนะคะดังนั้นในเรื่องของการกระทำอันนี้มันเรื่องมันเป็นเรื่องของการกระทำที่ในเรื่องหนึ่งผิดกฎหมายหลายบทซึ่งเราก็เอ่อใส่ทุกข้อหาแล้วแต่ศาลจะพิจารณาเลยแต่ว่าข้อหาไหนที่เราคิดว่าเข้าเราก็ใส่ให้ศาลพิจารณาเสนอให้ท่านหมด
ถ้าถ้าพิสูจน์แล้วมีความผิดอะค่ะโทษหนักแค่ไหนอะคะ
ค่ะ โทษหนักเอ่อจริงๆในเรื่องของเผยแพร่สิ่งลามกโทษสูงสุดจำคุกก็คือเจ็ดปีปรับสูงสุดก็คือเอ่อถ้าโทษปรับเนี่ยมันจะเป็นในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่มีโทษจำคุกเอ่อโทษปรับสูงสุดคืออยู่ที่ สองแสน บาทแต่โทษในข้อหาทั้งหมดเนี่ยถ้าถ้ามันเข้าดูข้อหาศาลก็จะสามารถวางโทษได้สูงสุดคือเจ็ดปีนั่นเองค่ะ
มีเรียกร้องค่าเสียหายด้วยไหมคะ
มีเรียกด้วยค่ะก็เป็นค่าเสียหายในจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
น้อยไปไหมคะหนึ่งล้าน
น้อยไหม น้องก็จริงๆก็อาจจะต้องอยากมากกว่านี้เนาะถูกไหม <laughs> ก็ถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของความชื่อเสียงแล้วก็คือ เขาเขาทำงานอยู่ตรงนี้มานานคุณริต้าเขาไม่ใช่ดาราหน้าใหม่อ่ะใช่ไหมคะแล้วก็คือพอมาตัดต่อมาทำอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงในความเสียหายพูดตรงๆมันก็ประเมินกันก็ยากนั่นแหละแต่ว่าในมุมเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆมันได้รับความเสียหายมากเงินเงินมันก็ไม่ได้สามารถเยียวยาอะไรได้อะนะคะแต่ว่าถึงยังไงก็ตามในส่วนตรงนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องเรียกค่าเสียหายให้เขาถามว่าในความรู้สึกเราเราก็คิดว่ากว่ามากกว่านี้เราก็อยากจะเรียกแต่ว่าเราก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้พิจารณากันแล้วก็คงประมาณนี้ดีกว่า
ฟ้องกี่คนคะ
ตอนนี้คือจำนวนหนึ่งคนค่ะเพราะว่าเราเพิ่งได้รับเคสมานะคะ แล้วก็ทำการบ้านคือเราเจอใครเราก็ฟ้องก่อนแต่ว่าในในในคอนเซปต์ของเราคือถ้าเราพบเห็นว่ามันมีการกระทำความผิดอีกคือคุณริต้าก็ไฟเขียวว่าเอาหมดทุกคนนะคะ
อย่างริต้าวันนี้เรื่องมาถึงศาลแล้วเป็นไงบ้างคะ สบายใจขึ้นไหม
ค่ะก็วันนี้ก็เลื่อนมาถึงศาลแล้วนะคะ ก็ อย่างที่เห็นแล้วริต้าก็เคยพูดไปแล้วที่ที่เคยกล่าวไปแล้วนะคะว่าเป็นการเจตนาที่ส่งต่อและเผยแพร่คลิปอนาจารซึ่งไม่ใช่ตัวริต้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วริต้าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แล้วก็เอาเรื่องกับทุกคนที่เผยแพร่คลิปแบบนี้แล้วอ้างว่าเป็นตัวริต้านะคะ รวมถึง เอ่อ ทุกอย่างอะค่ะคือเราคุยกันแล้วว่าถ้าเจออีกเราก็จะฟ้องอีกค่ะ ค่ะริต้าก็ต้องขออนุญาตตรงนี้ด้วยเพราะริต้ารู้สึกว่ามันด้วยความที่ริต้าเป็นผู้หญิงนะคะแล้วทำงานมาตลอด ยี่สิบหก ปีอยู่ในวงการนี้ริต้ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าเกลียดเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็อับอายมากแล้วมันทำให้คนรู้สึกเข้าใจริต้าผิดเกิดความเกลียดชังริต้าว่ามันมันเป็นความตั้งใจที่เขาจะมาบ่อนทำลายชื่อเสียงของริต้าเพราะฉะนั้นริต้าขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็เอาเรื่องกับทุกคนที่เผยแพร่คลิปนี้ ค่ะ
เห็นว่าส่วนหนึ่งส่วนหลักๆเลยคือเป็นห่วงลูกด้วยใช่ไหมคะว่าอนาคตจะ
เป็นห่วงลูกอันนั้นอย่างแรกเลยริต้ารู้สึกว่าริต้ามีลูกนะคะ เราไม่รู้ว่าอนาคตเขาโตมา แล้วอาจจะมีใครแชร์คลิปนี้ให้เขาแล้วเขาก็แบบ ด้วยหัวและชื่อเป็นชื่อของริต้าแล้วก็เอารูปของริต้าจากอินสตาแกรมของริต้าประมาณห้ารูปก่อนเข้าคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นผมปิดหน้าคือเขาดันเอาช่วงที่แบบผมปิดหน้าทำไมไม่เอาช่วงที่เปิดหน้ามาล่ะเราก็ตั้งใจมาใส่คลิปวิดีโอให้คนเข้าใจผิด เพื่อตั้งใจแต่ไม่รู้ว่าใครจริงๆที่ตั้งใจทำสิ่งนี้นะคะแล้วก็ lead ไปในเว็บ เว็บอนาจารมันมันอยู่ในเว็บอนาจารนะคะไม่ว่าเว็บการพนันเว็บอนาจารต่างๆคือเขาตั้งใจทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง ด้วยความที่เรามีลูกด้วยเราต้องปกป้องทั้งศักดิ์ศรีของเราปกป้องลูกของเราต้าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับคนคนนี้กับคนที่ทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนแชร์นะคะหรือว่าคนตัดต่อเองก็ตามแล้วต้าก็ตามเรื่องกับปอทอยู่ด้วยนะคะก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนอย่างมากๆที่มาทำข่าวในวันนี้นะคะลิต้าก็หวังว่าพี่ๆจะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่ทำเรื่องราวไม่ดีแบบนี้ให้เขาได้รู้ว่าเราเราเอาเรื่องจริงๆแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะก็บอกทนายไว้แล้วว่าถ้าเจออีกเราขอเราขอจัดการอีกเพราะหนึ่งเลยเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองอย่างอย่างสำคัญที่สุดก็คือเรามีลูกด้วยเราไม่อยากให้ลูก มีความคิดแม้แต่นิดเดียวว่านี่คือแม่เราเหรอหรือเพื่อนในโรงเรียนมาล้อเขาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคมากๆ
อืมในครั้งหน้าถ้าเกิดมีการพบหน้ากันหรือว่ามาตามศาลนัดจะมีการแบบเจอยินดีที่จะเจอไหมคะ
คือจริงๆแล้วเขาเขาแชร์แชร์ vlog นี้ให้กับคนหลายคนเยอะมากเลยนะคะริต้าให้คนเข้าไปเขาแชร์ให้กับทุกคนเลยอะค่ะที่ที่ ที่เรา
ที่ให้ทักเข้าไป
ที่เราทักเข้าไปนะคะก็คือเขาแชร์แล้วเขาก็แบบ เอ่อมันเป็นการกระทำที่น่าเกลียดก็คือตั้งใจแชร์แล้วก็เผยแพร่แล้วก็ยืนยันว่าเป็นริต้านะคะก็ ก็เนี่ยค่ะ
เขาเปิดเขาเปิดเป็น
ตอนนี้การที่เขามี
ก็เจ็บปวดอะค่ะ
กลุ่มหรือว่าทำโพสต์บนเฟซอะค่ะ
เขาก็เขาไปโพสต์บนเฟซอันนึงแล้วก็ไปพูดว่าเนี่ยมีมีมีวาร์ปของริต้านะอยากได้ไหมทักมาเลย
ก็คือเราก็มีการส่งลิงก์ให้นั่นแหละค่ะมีการโฆษณาว่าแบบว่าใครอยากได้บอกบอกมาเดี๋ยวส่งให้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่งให้ต่อกันไปเป็นจำนวนมาก
ค่ะ บอกเขามี แล้วก็ ใช่ค่ะคือเขาเป็นคนเปิดประเด็นในในเพจ
ค่ะ
Facebook ต่างๆนะคะก็ว่าเขามีวาร์ปของริต้านะใครอยากได้ให้ทักมา ก็อย่างที่เราบอกวันนี้ว่าใครแชร์ก็ตามเราก็จะจัดการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
เราได้ตรวจสอบหรือยังคะว่ากลุ่มคนที่แชร์เนี่ยค่ะ มีประมาณสักกี่คนแล้วเราจะยื่นฟ้องต่อไหมคะ
ก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะในส่วนนี้คือหลังบ้านก็กำลังทำงานอยู่เพราะว่าคือนอกจากที่เราจะเห็น ข้างข้างหน้าฉากแล้วว่าอ่ะมันมีข้อมุข้อความอย่างนี้มีการเชิญชวนอย่างนี้หรือมีการแชร์อย่างนี้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องติดตามเพื่อยืนยันตัวบุคคลด้วยว่าเป็นใครกันแน่ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะฟ้องแล้วเราก็ต้องเราก็ต้องชัวร์ในระดับหนึ่งว่าว่าใช่เขาประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของหลังบ้านก็ก็ทำงานกันอยู่แต่เป็นจำนวนหลายสิบก็เป็นจำนวนหลายสิบอะค่ะ
ค่ะ
การที่เขาไม่มาวันนี้มันมีผลกับคดียังไงไหมคะ
เอ่อก็ทำให้เขาเสียสิทธิ์โดยปกติวันนี้วันนี้เขาเรียกว่าวันไต่สวนมูลฟ้องนะคะ ซึ่งโดยหลักของกฎหมายแล้วตัวจำเลยจะมาหรือไม่มาก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเขามามันก็จะดีในแง่ที่ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมาซักค้านคุณริต้าว่าเอ๊ะมาแกล้งฟ้องเขามาอะไรหรือเปล่า แต่สมมุติว่าถ้าเขาไม่มามันก็เสียสิทธิ์ในส่วนตรงนี้เขาเอง แต่ว่ากฎหมายเปิดโอกาสว่ามาหรือไม่มาก็ได้ในนัดแรก แต่ว่าในนัดถัดไปที่ศาลจะนัดฟังคำสั่ง ประทับรับฟ้อง ถ้าหากสมมติศาลประทับฟ้องไว้มีมูลในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ศาลจะส่งหมายให้เขาต่อไปว่าโอเค คุณต้องมาแล้วนะในนัดถัดไป ไม่ใช่ช้อยส์ที่จะเลือกได้แล้ว อันนั้นต้องมาถ้าหากสมมติว่าไม่มาศาลก็จะออกหมายจับต่อไป ทีนี้เมื่อเมื่อสักครู่จากที่ถามมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดได้เจอเรายินดีจะเผชิญหน้าไหมคือถามว่าไม่ว่าเราจะยินดีหรือไม่ยินดียังไงมันก็ต้องเผชิญอยู่แล้วเพราะมันเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่ายังไงเวลาในการดำเนินกระบวนการพิจารณาในศาลเนี่ยจำเลยศาลก็ต้องดำเนินกระบวนพิจารณาต่อหน้าจำเลยอยู่แล้ว ถ้าจำเลยถ้าจำยังไงจำเลยก็ต้องมาแล้วในส่วนเราก็ต้องดำเนินคดีดังนั้นมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญไม่ว่าจะยินดีหรือไม่ยินดีก็ตามนะคะ
ริต้าคะถ้าเจอถ้าเจอหน้าเขาอยากจะพูดอะไรกับเขาคะ
ริต้าให้เป็นเรื่องของกฎหมายดีกว่าค่ะค่ะ
ไม่อยากพูดเนาะ
ค่ะใช่
ทำทำไมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะคุณกรณ์มีอะไรจะฝากนิดนึงไหมคะที่เขามาอ่าย่ำยีศักดิ์ศรีของครอบครัวเราอะค่ะ
ครับก็ก็จริงๆก็คือสงสารและเห็นใจริต้ามากนะครับเพราะจริงๆคือครั้งแรกในชีวิตเขาที่ต้องมาศาลก็คือมากับเรื่องที่เขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับแล้วก็คืออย่างที่บอกคือเราก็ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีเราก็ได้ปรึกษากันแล้วอะไรเงี้ยผมก็สนับสนุนเต็มที่ว่าให้ดำเนินคดีเพราะว่าอย่างที่บอกคือไม่ไม่ใช่เฉพาะตัวริต้าเองที่เขาอยู่ในวงการมานานเขาไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาวางตัวดีมาตลอดแล้วต้องมาทำให้คนเข้าใจผิดแบบนี้นะครับปัจจุบันนี้อย่างที่ทราบเราก็มีลูกด้วยอย่างที่บอกคือเราก็ไม่อยากให้ลูกหรือใครมาเข้าใจผิดว่าในคลิปนี้เป็นเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือ ผมก็สนับสนุนเต็มที่ว่าให้ให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนตัดต่อหรือคนที่แชร์ไปแล้วหรือกำลังจะแชร์ในอนาคตนะครับครับเราก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ ครับ
ขอบคุณ
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่พี่กวาง ถ่ายรูปค่ะ กล้องนี้เลยค่ะกล้องค่ะเดี๋ยวเรากล้องนี้นะคะกล้องนี้ต่อนะนี้นะคะ
ต้องลายเสือต่อเลยจ้าขอบพระคุณค่ะ
ไม่ต้อง ต้องลายเสือไม่ได้แหละเอาข้างหลัง แล้วได้ไหมรับ
กล้องนี้หน่อยครับ
เอาอีกไหมเรียกไหม
ได้ครับตรงกลางหน่อยครับ
นี่นะคะตรงนี้นิดนึงนะคะ
โทษนะครับ
สวยงามครับ